สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกครับมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เราต้องเส้นไหว้ด้วยน้ำกุ้งหนึ่งตัว
อุ้ย
จะ
มีอะไรเนี่ย เฮ้ยใครมาทำอะไรที่หน้าบ้านพี่เหน่งนะครับเนี่ย เฮ้ยมีอะไรกันเกิดขึ้น โอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นครับเนี่ย โอ้ยถึงขั้นหลบถึงขั้นหลบน้องพลอยถึงขั้นหลบเลย
แล้วนึงนะ
จำได้แล้วตอนอยู่ที่ไม่จำไม่ได้เลย
เดี๋ยว
ผมจะทำผีครับ จะทำน้องมังนะครับ
น้ำมนต์ว่าเป็นใครหรอ
น้องมังไม่ให้น้ำมนต์ใช่ไหม
ตอนนี้ก็จำไม่ได้
อุ้ยน้ำจิ้มหก
เล่นจัง
อ้าว
จะไปสั่งเวย
มัน เหลือไหมอ่ะ
จะกระว่าไปสั่งเวย
มันเหลือไหมอ่ะ
ไปสั่งเวยผีดูดิ
น้ำจิ้มหก
น้ำจิ้มหก
โอ้
ทำไมอ่ะ
น้ำจิ้มมีอยู่หกเดียวหกหมดไหม
ยังไม่หมดนะ
หกหมดไหมน้องพลอย
หกแต่กระเทียม
เหลืออยู่เนาะ
มันหกแต่กระเทียม
โอ้โห
โอเค
กลัวผีทำน้ำจิ้มหกเลย
เออ
เอาไหนไหนไหนโอเคนะเอาไปไว้บนโต๊ะเลยเดี๋ยวมันหก
เอาเลยนะ เอาไว้พี่เอาไว้
เปาก็ด้วยกินหน่อย
ได้ครับ เอาไว้บนโต๊ะเลยค่ะ
นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC ทุกท่านนะกำลังรอกุ้งสุกอยู่นะครับ
ออกมาหน้าร้านแล้วได้ยินเสียงคุยกันก็เลยเดินมาดู
เตรียม
กลัวผีนะคะเลยเข้าไปอยู่ข้างในเลย
กินกุ้งเลยกันครับ
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะพี่เหน่ง
พี่เมย์ว่าแต่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไฟมันจะเป็นไหมเนี่ย
ฮะ
เป็นเดี๋ยวก็ติด
ว่าแต่
เดี๋ยวก็ติด
ติดโอ้อย่างเงี้ยแดงแดงดีเลยแหละครับเนี่ย
อ๋อ
พี่ FC รู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร
โอ้
ปฏิทิน
ว่าจะไปหลอก FC พี่ต้นเห็นพี่ต้น
ได้
พอดีมีพี่ FC ส่งมา
ตั้งขากล้องไว้
อืม
ให้แล้วเมย์ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร
ไปส่องดูแบบ
น่าจะวันที่1กับวันที่31
อ๋อแล้วช่องที่เหลือล่ะ
อ๋อ
ก็ว่างครับ
อ๋อเหมือนกับว่าวันจันทร์อังคารเหรอ
ก็คือเดือนต่อไป
อืม
แต่วันอะไรอ่ะ เนี่ยมันบอกแค่เลข แต่ไม่บอกว่าวันนั้นเป็นวันอะไร
จริงๆเราต้องมี ซ่อมเนาะมีตะเกียบเนาะ
ใช่ส้อมกับช้อนเอาจานมาเลยก็ได้
น้องกุ้งโดนสั่งเวยไปแล้ว เดี๋ยวจุ่มโดน
เนี่ยนี่ข้างนอกจะไหม้ข้างในจะดิบ
ลบลบครับลบลบ
ถ้าสภาพนั้นนะ
อันนี้ก็ค่อนข้างลกนะคะน้องพลอยก็กลัวผี
นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ใครเป็นคนทำน้ำจิ้มให้เราน้องพลอย ป้าออนไง
นี่ครับ นี่ครับดูพ่อครัวนะครับกำลังทำอาหารอยู่นะครับตอนนี้นี่ ครับพ่อครัวทำอาหารอยู่นะครับ
ลูกเหน่งไหม
เอาให้ไหม้เลย
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้ก็เมย์อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพราะว่าลุ้นกุ้งอยู่นะคะว่าจะได้กินไหม
กุ้งเริ่มเหลืองแล้วกุ้งเริ่มเหลืองแล้ว กุ้งเริ่มเหลืองแล้ว ลงไปจีไฟเลยลูก
ลงไปจีไฟเลยลูกโอ้โห
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตหลบไปนิดนึงนิดนึง นี่นะครับดูพ่อครัวทำอาหารนะครับ
พ่อครัวหัว
พ่อครัวของป่า
พ่อครัวน้องมังนะคะ
ป่ะ หรือว่ายกเข้ามาได้แล้วไหม
ได้ไหม
ได้มันมีล้ออยู่
เอาเข้ามานิดนึงไหม
ยกเข้ามานิดนึง
โอ้ระวังจานตกระวังจานตก
พี่หนึ่งระวังนะ
ยกหันมา
มันมีล้ออยู่
มาตรงนี้ก็ได้ หันได้ไหม
ตอนนี้แหละ
นี่นะครับ
นี่
ไอ้ยะ
โอเคเลย
น้องกุ้งน้องสังเมือง
สวัสดีค่ะ
นี่จีหัว
นี่นะครับดูพ่อครัวทำอาหารนะครับนี่นะครับผม
จีหัวสุกๆด้านนั้นน่าจะสุกแล้วแหละ
นะครับคลิปนี้ก็
โอ้โหน้องมังเอา กระดาษ
จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
นี่เอา กล้องก็ได้